โอเคเลยครับ เครื่องแต่งเทอร์โบครับผม สำหรับเครื่องเล็กๆนะครับ ซี จี สองหกศูนย์นะครับ สุดยอดครับ เครื่องแต่งเทอร์โบครับ แต่งแบบไหนมาดูครับ นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องของเครื่องพ่นยานะครับ เป็นเครื่องของเจ็ดหกเจ็ด นะครับ ผมก็ดัดแปลงครับ อันนี้ก็ใส่ถังน้ำมัน นะครับ ไม่ใช่ของมันนะครับ เป็นของเก็บมานะครับ ใส่นะครับ ดัดแปลงใส่ แต่ก่อนตัวนี้ผมเอาไปดัดแปลงใส่เครื่อง สามสองแปด นะครับ แต่ผมก็เลยมาเอาเครื่องพ่นยามาลองดูก็ถอดมาใส่ตัวนี้อีกนะครับ แต่ฝาครอบลานสตาร์ทนะครับ ก็เป็นของ ซี จี สองหกศูนย์ นะครับ มันก็ใส่กันได้ครับ ลงตัวนะครับ รูน็อตพอดีนะครับ สำหรับอะไหล่ของ ซี จี สองหกศูนย์ นะครับ ก็ใส่กันได้ กับเครื่องพ่นนะครับ เป็นดัดแปลงครับ แต่แรกๆมันไม่แรงครับ ไปตัดหญ้าดูก็ กำเร่งๆจัดๆหน่อยนะครับ เวลาเร่งงานก็จะแผ่วหน่อยครับ ก็โดนหนักๆไปก็ ต้องเร่งๆหน่อยนะครับ พอดีผมก็ มาทดลองครับ ทดลองดูมา เจาะตัวนี้ครับ เจาะรูนะครับท่อไอเสียตรงนี้นะครับ เพิ่มพลังนะครับ ให้เป็นทางออก ใหญ่หน่อยนะครับ เครื่องก็แรงขึ้นครับ แรงขึ้นเกือบเกือบเท่าเลยครับ นี่ครับ อันนี้ท่อท่อเก่ารูเก่านะครับ รูทางออกท่อไอเสีย แต่ตัวนี้เจาะใหม่ครับ นะครับ ดอกสวรรค์เจาะนะครับ ก็ พอประมาณนะครับ นี่ครับ ปรากฏว่าแรงครับ แรงมากเลยนะครับ จัดมากครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนยังไม่เจาะ รูตัวนี้นะครับ จะไม่เจาะรูท่อไอเสียตัวนี้นะครับ นี่ครับก็ได้คลายเข็มน้ำมันนะครับออกรอบครึ่งกว่าๆนะครับถึงจะแรงได้นะครับ ถ้าประมาณรอบเดียวก็แรงไม่พอนะครับเหมือนจะอื้อหน่อยนะครับ รอบครึ่งครึ่ง ถึงจะได้ครับรอบครึ่งกว่าๆถึงจะได้ครับ แต่พอมาเจาะรูนะครับรูของท่อไอเสียนะครับ เจาะเพิ่มนะครับตรงนี้ ปรากฏว่านะครับแรงจัดครับแรงเยอะนะครับ ผมก็เลยมา ปรับเข็มน้ำมันใหม่นะครับ หมุนเข้าไปใหม่ตั้งรอบใหม่อยู่ที่ รอบกว่าๆนิดหน่อยนะครับ ก็แรงจัดครับกำเร่งเบาๆก็ จัดมากครับ นะครับ สำหรับเครื่องพี่น้องที่มีปัญหาแบบนี้นะครับเครื่องเล็กๆนะครับ แรงไม่จัดนะครับแรงไม่พอนะครับเพราะว่ากำลังมันไม่เยอะนะครับลูกสูบเล็ก นะครับ เรามาเจาะเลยครับ เจาะรูท่อไอเสียนะครับเจาะเจาะเลยครับ เสียงก็ดังเพิ่มนิดหน่อยนะครับไม่เท่าไหร่นะครับ แต่แรงมันจัดขึ้นเกือบครึ่งนะครับ กำเร่งเบาๆนะครับ มันจัดนะครับ เข็มน้ำมันก็ปรับ เข้าไป อยู่ที่รอบกว่าๆนิดหน่อยนะครับประหยัดมากครับ แรงด้วยนะครับ นะครับนี่ก็เลยมาบอกพี่น้องว่า แต่งเทอร์โบครับแต่งเทอร์โบเครื่องเล็กนะครับ ถ้าจะมาแต่ง ตรงจุดคาบู มันก็ไม่ดีหรอกครับมันก็จะกินน้ำมันเยอะนะครับถ้ามาเจาะรูน้ำมันอะไรนะครับ มันก็จะกินน้ำมันเยอะ แต่ถ้าเรามาแต่งเจาะท่อไอเสียอย่างนี้นะครับมันจะประหยัดนะครับ แรงและก็ประหยัดนะครับก็เลยเห็นว่ามันมันได้ผลดีนะครับก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับว่า ถ้าเครื่องมีปัญหาไม่แรงนะครับกำเร่ง ก็ยังไม่เต็มที่นะครับเวลาเร่งงานจะจัดรีบๆนะครับ ลองเจาะดูนะครับ ไม่เสียหายครับถ้าไม่ได้ก็ปิดคืนก็ได้ครับ ให้ลองดูนะครับ อยากให้พี่น้องทำดูกันนะครับบางที อาจจะถูกใจก็ได้นะครับก็ ทำเลยครับนะครับเจาะรูตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าติดเทอร์โบครับ เพราะว่ามันแรงนะครับมันแรงจัดผมก็เลยบอกว่าติดเทอร์โบนะครับติดเทอร์โบเครื่อง หมายถึงเจาะตรงนี้นะครับไม่ต้องมาแต่งคาบูนะครับมันจะกินน้ำมันนะครับ ถ้าเจาะตรงนี้มันจะประหยัดเหมือนเดิมนะครับแรงจัด ครับ นะครับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเก่านานนะครับ เครื่องเก่าๆก็กลับมาแรงกว่าเครื่องใหม่อีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาติดตามชมกันนะครับของคลิปคลิปนี้นะครับ หวังว่าพี่น้องเอาไปทำก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับลองลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกทุกคนนะครับ ถ้าถูกใจนะครับก็กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกัน ในการทำคลิป กับเครื่องเครื่องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ